สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็นโฉม All New ผ่อน 8,500 นะคะสำหรับคันนี้นะ น้องสีดำสวยดุดันกันเลยนะคะ ใครมองหา Altis โฉม All New รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจโทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ ได้เป็น Toyota Altis 1.6G โฉม All New นะคะ ปี 2019 นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ตั้งขายที่ราคา 479,000 บาทนะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 4 ปี 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.49 นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 8,500 เท่านั้นเองนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าแอดไลน์เบอร์พิงมาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6438 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED มาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นโฉม All New นะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กมาให้เลยนะคะ ยางปี 2023 แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะสำหรับคันนี้จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ รอปรับสภาพอยู่ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของยางกันบ้าง อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 นะคะ แม็กขอบ 16 แม็กสีเทา แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบโฉมใหม่มาให้แล้วนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ มีตัวไล่ฝ้าทุกอย่างพร้อมเลยนะสำหรับคันนี้นะ สีดำสวยดุดันเลยนะคะ มีเข้ามา 2 คันนะคะ ทั้ง 2 คันตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ รอเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ คุณลูกค้า ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ บอดี้นะคะ แล้วก็โฉมนี้นะคะ ได้เป็นโฉมปัจจุบันมาให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ คันนี้ยางปี 23 แม็กตัวนี้แม็กสีเทานะคะแม็กขอบ 16 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะมือจับด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะติดแบบ LED มาให้อีกด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผ่นเพจเลยนะคะตัวแผ่นเพจตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเช็คศูนย์ได้เลยนะมีทั้งเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเป็นโฉมปี 2019 โฉม All New มาให้นะใครสนใจ Altis โฉม All New ผ่อน 8,500 แนะนำเป็นคันนี้นะคะคุณลูกค้ารายละเอียดทุกอย่างนะเราจะมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แจ้งก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแค่สปาน้องเฉยๆนะคะ Altis All New 1.6G ปี 2019 นะคะสีดำสวยๆเลยนะคะคันนี้ขายที่ราคา 479,000 บาทเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะผ่อน 8,500 รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ นะคะสำหรับคันนี้นะติดฟิล์มรอบคันมาให้ทุกอย่างหมดแล้ว นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะคุณลูกค้ามีระบบ สัญญาณการขโมยนะคะกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตต่างๆเดิมๆเลยนะคะมือจับจะได้เป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมด นะคะแล้วก็ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มของไฟตัดหมอกมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ ใส่เครื่องเล่นซีดีแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงเป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะเบาะหนัง two-tone มาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะบอดี้ภายในของเขาจะกว้างจะดูคล้ายๆเหมือนกับแคมรี่เลยนะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีเทานะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีเทาตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะภายในดูสวยดูหรูนะคะดูสปอร์ตมากขึ้นบอดี้ทุกอย่างเขาดูกว้างขวางมากขึ้นนะคะจะแตกต่าง กับตัว Minor Change นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะคันนี้เลขไมล์เขาจะเยอะนิดนึงนะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะลูกค้า ใส่เครื่องเล่น CD นะคะแล้วก็คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้ ฟัง AM FM ได้เลยนะคะได้เป็นเกียร์ถุงเบรกมือช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อม นะคะคันนี้ได้กุญแจ keyless มาให้อีกด้วยนะคะของ Corolla Altis นะคะสำหรับคันนี้นะจะได้เป็นกุญแจโฉมแบบนี้มาให้นะคะแล้วก็ยังไม่พอคันนี้โฉมนี้นะคะจะได้เป็นโฉม All New มาให้เลยภาษีพรบต่อฟรีให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างไฟทุกอย่างติดครบหมดนะคะคุณลูกค้าไม่ ม่านบังแดดทุกอย่างอยู่ครบหมดเช่นเดียวกันนะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ เราจะมีการเก็บรายละเอียดของพวงมาลัยให้นะคะ สิ่งที่ภายในนะคะคือการเก็บเบาะหรือเก็บรายละเอียดภายในให้ดูสวยดูหรูมากขึ้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนัง สีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทูโทนมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เขาได้มีแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุม นะคะ คุณลูกค้าพรมกระดุมมาให้ มีแอร์หลังมาให้นะคะ บอดี้ของเขาคือกว้างขวางมาก ลูกค้าสังเกตเลย นะคะ นั่งแบบนั่งได้สบายเลย นะ นี่ ออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับ Altis โฉม All New คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานมาให้เช่นเดียวกัน นะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยรอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็ด ต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าน้องสีดำตัวนี้นานๆทีจะเข้ามานะคะ สนใจติดต่อมาด่วนเลยนะคะ ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นี่กว้างขวางนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งาน ริ้วรอยนะคะ มีการเก็บงานให้นะคะ ตัวซีล ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ซีลทุกอย่างลูกค้าจิ้มไปก็จะเห็นเป็นรอยเล็บของพิงค์นะคะ จะเห็นเป็นรอยเล็บของพิงค์ขึ้นมานะ สำหรับคันนี้นะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้ ใครสนใจนะคะ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.6G ได้เป็นโฉม All New มาให้ นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ผ่อนประมาณ 8,500 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 479,000 บาทเท่านั้นเองนะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปี 2.79 นะคะ สนใจติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 นะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ รอปรับสภาพนะคะ สนใจติดต่อมาด่วนเลย คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะ เดี๋ยวพิงมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตแบตเตอรี่นะคะ คานนะคะ คานสีเดียวกับตัวรถนะคะ แผ่นกันร้อน สติกเกอร์มอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะสำหรับคันนี้นะ รอยเม็ดอาร์ตซีลทุกอย่างเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวคานตัวน็อต นะซีลจุดแต้มสีคันนี้เป็นเครื่อง1,600นะคะ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมๆกันเลยนะคะชุดไฟหน้าของแท้ เช็คได้นะคะของแท้เลยนะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้นะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะชุดไฟหน้าของแท้จุกยางทุกอย่างอยู่ครบเลย นะใครสนใจ Altis โฉม All New เครื่อง1,600นะคะคันนี้ได้เป็นโฉม All New มาให้ปี 2019 ขายที่ราคา 479,000 บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ อาชีพรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ขอแค่รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ รายได้ไม่พอขอคนกู้ร่วม 1 คนนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 8,500 เท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อหาพิงได้เลย 0827043253 นะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ